เส้นที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสามค่ะ เส้นที่ยี่สิบห้าค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสอง ยกหนึ่ง ข้ามสอง ยกห้า ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสอง ยกหนึ่ง ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบหกค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกเจ็ด ข้ามห้า ยกเจ็ด ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ข้ามสอง ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกห้า ข้ามสาม ยกห้า ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสองค่ะ เส้นที่ยี่สิบแปดค่ะ ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกห้า ข้ามหนึ่งยกห้า ข้ามสามยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสามค่ะ เส้นที่ยี่สิบเก้า ยกสองข้ามสามยกสาม ข้ามสองยกหนึ่งข้ามสอง ยกสาม ข้ามสองยกหนึ่งข้ามสอง ยกเก้า ข้ามสอง ยกหนึ่ง ข้ามสองยกสาม ข้ามสองยกหนึ่งข้ามสองยกสาม ข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สามสิบค่ะ ยกสาม ข้ามสามยกสามข้ามสามยกห้า ข้ามสาม ยกห้า ข้ามหนึ่งยกห้า ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สามสิบเอ็ดค่ะ ข้ามสองยกสองข้ามสามยกสาม ข้ามหนึ่งยกสาม ข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่งยกห้า ข้ามสามยกห้า ข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่งยกสาม ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองข้ามสองค่ะ เส้นที่สามสิบสองค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกเจ็ด ข้ามห้า ยกเจ็ด ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบสามค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสอง ยกหนึ่ง ข้ามสอง ยกห้า ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสอง ยกหนึ่ง ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบสี่ค่ะ ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสามค่ะ เส้นที่สามสิบห้าค่ะ ข้ามหนึ่ง ยกสอง ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกห้า ข้ามสาม ยกสอง ข้ามหนึ่ง ยกสอง ข้ามสาม ยกห้า ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสอง ข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบหกค่ะ ข้ามสอง ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกเจ็ด ข้ามห้า ยกสาม ข้ามห้า ยกเจ็ด ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสองค่ะ เส้นที่สามสิบเจ็ดค่ะ ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสามยกสองข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสามยกห้า ข้ามสาม ยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามค่ะ เส้นที่สามสิบแปดค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามสามยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามห้า ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบเก้าค่ะ ยกสอง ข้ามสามยกสองข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกหนึ่งข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสองข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สี่สิบค่ะ ยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามห้า ยกสาม ข้ามห้า ยกสาม ข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบสองค่ะ ข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สี่สิบสามค่ะ ข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกห้าข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สี่สิบสี่ค่ะ ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสองยกหนึ่งข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบห้ายกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สี่สิบหกค่ะ ยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกสอง ข้ามสามยกสองข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบแปดค่ะ ข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่งยกสาม ข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สี่สิบเก้าค่ะ ข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามสาม ยกสองข้ามสาม ยกสองข้ามสาม ยกหนึ่งข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่ห้าสิบค่ะ ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ยกสอง ข้ามสามยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามสาม ยกสองข้ามสามยกสอง ข้ามสามยกสอง ข้ามสามยกสองข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่ห้าสิบสองค่ะ ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามค่ะ